มาแล้ว กราบสบายดีเนาะ กะมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับช่วงหวยลาวเด้อเนาะ มื้อนี้กะมาพ้อกับหวานใจอีกแล้วเนาะ กะงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะขอแสดงความยินดีกับท่านที่ติดตามช่องแนวทางหวยของหวานใจเนาะพี่น้องเนาะ กะเข้าตัวเจาะตรงๆ เลยเนาะ กะให้ 07 กะเข้า 07 เนาะ กะแสดงความยินดีนำเด้อเนาะ มามื้อนี้เฮากะสิมาเฮงมาปังกันอีกกับแนวทางหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ กะหวานใจกะสิให้อันสิถามไปเรื่อยๆ เนาะ <laughs> คือแต่ละรอบเนาะพี่น้องเนาะ เฮาแบบว่าย่างแบบย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เนาะ กะขอตัวเลข <laughs> กันไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะ ฝากกดติดตามไว้แน่ เพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะ คลิปดีๆ ที่หวานใจได้เอาลงให้เนาะ อันนี้ก็สิให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> เนาะ มื้อนี้ โอเคเนาะ กะสินะ ก็ออกแล้วเด้เนาะ มื้อนี้กะสิพามาถามความฝันเนาะ เพิ่นฝันหยังเด้มื้อนี้เนาะ เลขเด็ด เลขเด็ดเนาะ หวยลาว <laughs>
ฝันว่า
เพิ่นฝัน อันผู้นี้เพิ่นฝันคิวอยู่ได้เนาะ
คิวเจ้ามั่ง มัดเจ้ามั่ง
เพิ่นกะเมื่อคืนเพิ่นกะฝันหยัง ลองเล่าความฝัน บางเทื่ออาจสิมีแบบว่าคนแปลเนาะ เพราะว่าเฮากะสิแปลบ่ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอันแปลความฝันบ่ได้คือกันแม่นบ่ บางท่านก็อาจสิแปลไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็แล้วแต่คนที่แปลได้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนฝันหยังเมื่อคืน
ฝันว่าหาเห่า
<laughs>
หาเห่านำหัวแหละ เอาเห่าลงมาแหละ มาปะนำฝ่ามือผัดไต่คือแมงมุมมันเนาะ โอ้ย สิแม่นเลขหยัง
อ๋อ เพิ่นว่าฝันว่าเห็นเหาเนาะ <laughs> พี่น้องสิแปลเป็นเลขหยังเนาะ <laughs> ฝันว่าเห็นเหา หวานใจก็บ่ฮู้ว่าสิแปลเป็นเลขหยังเนาะ ก็ท่านใดที่แปลได้ก็ลองเอาไปแปลเนาะ ตัวเหา ตัวเหา แล้วก็เอามาวางตรงฝ่ามือเนาะ แล้วก็กลายเป็นแมงมุมเนาะ เขาเอิ้นจั่งใดเนาะ แมงมุมก็เอิ้นคือกันบ่เนาะ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ อ้าย มื้อนี้ก็อยากให้พี่น้องได้ถืกสามตัวเด้เนาะ อยากให้ได้ค่ากับข้าวกันเนาะหมดสุผู้สุคนที่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อยากให้ได้รับโชครับทรัพย์ ได้รับโชคลาภนำกันออกไปเด้อ วันนี้ก็สิบ่ลงคลิปยาวเนาะก็ เพราะว่า ย้านมีปัญหาเวลาที่อัปโหลดเนาะเมื่อวานก็ไป ถ่าย อัน งานดองกับเจ้าเนาะก็โทรศัพท์ก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็เครื่องโลโลหั้นแหละ <coughs> ความจำโทรศัพท์ก็เนาะมักสิเต็มหั้นนะเวลา นี้ก็หวานใจก็ บ่ค่อยแน่ใจว่า อัดคลิปแล้วเราสิมาโหลดมันสิความจำมันสิอันนั้นบ่เนาะ ก็ เลยว่าบ่อัดยาวเนาะพี่น้องเนาะก็สิให้แบบว่า ตัวเลข แล้วก็ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวมื้อนี้หวานใจก็ มื้อนี้มันหวานใจบอกตรงเนาะแบบ มีหลายตัวเลขที่ <laughs> มักเนาะแต่ก็ตัดสินใจบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ อันหนึ่งก็สิให้ตามแบบว่า ตามความฝันแหน่แล้วก็เนาะอันหนึ่งผัดว่าสิให้แบบว่า ให้อันตามอัน ที่หวานใจคิดไล่ให้เนาะ ก็เลยตัดสินใจเอาตามที่ตัวเองเคยคิดไล่ให้พี่ให้น้องดีกว่าเนาะเพราะว่าความฝันมันก็บ่ค่อยแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวเลขนี่ก็บ่ค่อยแน่นอนคือกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บางเทื่อมันก็สิออก
แต่ถึกบ่ถึกกันแหละ
เนาะ สิออกตัวกลับบ่หรือว่าสิออกตัวจั่งใดเนาะมันก็อันนี้ เราก็บ่รู้คือกันว่าตัวเลขมันสิออกมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้หวานใจก็สิให้1กับ7เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้หวานใจสิให้1กับ7เนาะแต่ว่าหลักร้อยนี่หวานใจให้2เนาะ หลักร้อยหวานใจให้2กับ5ก็คือว่าเป็นหลักประจำวันของมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลักร้อยหวานใจให้อัน2กับ5เด้อพี่น้องเด้อ ก็ มาเฝ้าเพิ่นอันจักตอกไปนำเนาะ ส่วนตัววิ่งมื้อนี้หวานใจก็ให้1กับ7เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หวานใจให้1กับ7ก็สิเจาะให้คือแต่ละเทื่อเนาะ ก็สิเจาะให้แล้วก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะอันนี้หวานใจเคยเว้าไปหลายๆรอบเนาะกับหวยลาวเนาะท่านใดที่ อัน เอาแนวทางเนาะลองไปพิจารณาได้ทุกลาวเนาะที่มี ทางแนวทางที่เราเล่นได้เนาะพี่น้องเนาะก็ บ่ว่าสิเป็นลาวสามัคคี ลาว VIP ลาวที่มีสามารถเล่นได้ทุกลาวเนาะที่เป็นแนวทางหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าหวานใจก็ให้ออกมาเนาะก็หวานใจก็ให้1กับ7เนาะมื้อนี้เนาะก็คิดว่าเด็ดๆแล้วเนาะมื้อนี้ <laughs> ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็เนาะฝากกดไลค์กดติดตามเด้อเนาะเพื่อท่านใดที่เข้ามากดไลค์กดติดตามก็ขออวยพรให้เฮงๆปังๆกับแนวทางเด้อเนาะบอกว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้เข้าตัวเจาะตรงๆที่หวานใจได้เจาะลงไปให้เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกลับกันในเด้อเนาะบางเทื่อก็หวานใจให้10จังซี่เนาะหรือว่า14หรือว่าสมมุติว่าหวานใจให้14เนาะแล้วไปออก41แบบซี้นะเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าใบ้ตัวเลขหรือบ่เนาะ <laughs> ก็คืองวดก็คือรอบอันเนาะที่หวานใจเว้าผิดหั้นเนาะ <laughs> ออกมาแท้เนาะก็ลองเบิ่งก็มื้อนี้หวานใจก็ให้ตัววิ่งก็คือ1กับ7เนาะพี่น้องเนาะก็เจาะให้ก็มี10 13 14 17แล้วก็18เนาะพี่น้องเนาะ70 72 73 76แล้วก็78เด้อส่วนหลักร้อยมื้อนี้ก็สิขอให้2กับ5เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้2กับ5หลักร้อยเด้อหวานใจก็อันนี้ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็เวลาเราไปพิจารณาก็อยากให้มีสติในการเล่นเนาะพี่น้องก็บ่แม่นว่าโอ้ยก็ซื้อแล้วบ่เข้าเนาะย้านมีดราม่าอีก <laughs> ขนาดแบบว่าเราแบบพยายามเนาะเว้าแบบแต่ละคลิปเนาะที่หวานใจเอาลงให้เนาะพี่น้องเนาะเราก็อยากสะสมแบบว่าอันเขาเอิ้นจั่งใดเนาะอยากแบบเราก็อยากเฮ็ดแบบว่าได้อันเพิ่มนาทีที่เราอัดคลิปเนาะพี่น้องเนาะบางท่านก็อาจสิใจร้อนเนาะเข้ามาแล้วก็อยากได้แต่ตัวเลขอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็อดทนแหน่เด้อเนาะเพราะว่าหวานใจก็เอาลงแนวทางให้ก็เอาลงฟรีๆให้เนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้ขอกำลังใจจากหลายหลายท่านเนาะขอกำลังใจจากพี่น้องที่เข้ามาเนาะเข้ามาติดตามบางท่านก็น่าฮักน่าฮักเนาะเข้ามากดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจหวานใจตลอดอันนี้คือสัมผัสได้เลยเนาะพี่น้องเนาะว่าแต่ละท่านก็อาจสิบ่คือกันเนาะอันนี้เราก็เข้าใจก็บ่ได้ว่าอันนั้นดอกก็เว้าเพื่อเนาะบางท่านที่ว่า มีแต่ว่าอยากได้ แต่ว่าบ่อยากเสียสละเวลาแบบมาให้กำลังใจหรือว่ามาชมคลิปให้เฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็ มันก็บางครั้งมันก็รู้สึกแบบ เนาะ <laughs> เมื่อยใจคือกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าเฮาก็ยังเป็นนักเรียนใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ทันได้ผ่านทางช่องแน่ แล้วก็บ่ทันได้มีรายได้แน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้ก็ได้ขอกำลังใจจากพี่น้องหลายๆ ท่านที่เข้ามาเนาะ ก็อยากให้เข้ามาชมคลิป แล้วก็เข้ามากดไลค์ กดติดตามเนาะ กดแชร์ให้น้องหวานใจแหน่เด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็บ่เคยให้ผิดหวังหลายเนาะ ก็อาจสิมีความผิดหวังมันก็มีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งว่ามันสิให้เฮาผิดหวังน้อยหรือผิดหวังหลายแม่นบ่พี่น้องเนาะ ก็บ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหรือว่าหวยลาวก็เข้ามาแล้วก็อยากให้พี่น้องได้ค่ากับข้าวกันเนาะ กันทุกๆ มื้อที่เฮาได้ให้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มีพี่มีน้องเข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็สิบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังไปพร้อมเนาะ บรรยากาศยามเย็นเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นทุ่งนากว้างๆ นี่เนาะ ก็สิมีกอไผ่ ก็ที่หวานใจได้เว้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกๆ ท่านเด้อ ขออวยพรให้แตกสามตัว แล้วก็ขออวยพรให้เข้าตัวเจาะตรงๆ เนาะ ที่หวานใจได้จิ้มได้เจาะลงไปให้นะ ก็ขออวยพรให้เด้อเนาะ ขอให้ทุกๆ ท่านจงโชคดีกับแนวทางหวยลาวมื้อนี้เด้อ